มาแล้วสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีนะครั้งนี้ครั้งที่587แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่20มิถุนายน2563นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอลาริกมุสิกวงศ์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะวันนี้ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับชัดไม่ชัดนะครับบอกมากันหน่อยนะครับผม โอเค รอดูคอมเมนต์นะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่ สามทุ่มครึ่ง นะคิดว่าน่าจะยังไม่นอนกันนะครับวันนี้วันเสาร์ด้วยนะพรุ่งนี้วันหยุดต่ออีกวันหนึ่งนะครับ โอเค นะท่านใดเข้ามาแล้วนะครับทักมากันสักนิดหนึ่ง นะครับ ดูไม่มีคอมเมนต์เลยหรือว่า กระตุกสุดๆมีมาหนึ่งท่านแล้วนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับภาพเสียงชัดเจนโอ้โห หลายท่านเลยนะครับโอเค วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะฮะเนี่ยวันนี้จะมาพูดเรื่องของ กลับมาแล้วนะโอเคอายุ40ปีแล้วเนาะทำหมันไปแล้วอยากมีลูกใหม่เนี่ยนะครับจะแก้หมันหรือว่าจะต่อหมันดีนะฮะข้อมูลตามเล่มนี้นะครับนี่นะฮะ โอเค Fertile Sterile นะครับ April 2020 นะฮะแล้วก็หัวข้อนี้นะครับปั๊บ นี่เลยนะ Stalling fertility after tubal ligation in women 40 years of age and older. How do we counsel our patient? Counseling นะฮะ นี่นะ counsel คำนี้ติดปากทุกทีเลย ปกติใช้คำว่า counseling ใช่ไหม counsel our patient โอเค ก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ อันนี้แปลก่อนละกัน แปลก่อนว่าถ้าสมมุตินี่แหละ ถ้าทำหมันไปแล้วเนี่ยนะครับ อายุเกิน 40 ปีแล้วอยากมีลูกใหม่เนี่ยนะ จะคุยกับคนไข้ยังไงดีนะครับ จะคุยกับคนไข้ยังไงดี เขาบอกว่าเนี่ย หลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนใจหลังจากทำหมันไปแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนใจว่าอยากมีลูกอีกอ่ะ ด้วยเหตุผลว่าอะไร เช่น อาจจะ แต่งงานใหม่นะครับ มีคู่สมรสใหม่นะครับ หรือบางทีอยากมีลูกเพิ่มนะครับ อยากมีลูกเพิ่ม และโดยส่วนตัวเนี่ยเคยเจอว่าลูกประสบอุบัติเหตุเนาะ อย่างนี้ก็มีนะครับนะ อันนี้ก็ที่เจอนะครับ แล้วบอกว่า สองอันนี้เนี่ยเป็นเหตุผลนะครับ เป็นเหตุผลที่เรื่องว่ามี new partner เนี่ยนะครับ มีคู่สมรสใหม่ หรือว่าอยากมีลูกเพิ่มเนี่ย1ใน4ของเป็นสาเหตุ1ใน4นะครับ ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกเสียใจหลังจากทำหมัน นะครับจริงๆเขาอาจจะ จะ เสียใจจากสาเหตุอื่นก็ได้แต่ว่า2อันนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ผู้หญิงเสียใจหลังจากทำหมันไปแล้วนะครับส่วนจริงๆแล้วก็มีความเสี่ยงอื่นอีกนะครับที่ผู้หญิงเสียใจเช่น การศึกษาน้อยมันเป็นความเสี่ยงเป็นการศึกษาวิจัยที่แบบเป็นเซอร์เวย์นะครับนะ มีเรื่องของการศึกษาน้อยนะครับมีเรื่องการ unmarried status ก็คือว่าไม่ได้แต่งงาน นะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะไรประมาณนี้อยู่ด้วยกันเฉยๆนะครับเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ผิวขาวอันนี้พวกนี้คือความเสี่ยงนะครับว่าทำไม ถึงเสียใจนะครับแต่อย่างที่บอกฟังแล้วจะแปลกๆจริงๆมันอาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้นะครับผมโอเคอย่างไรก็ดีนะฮะในช่วงปี 2015 ถึง 2017 นะครับข้อมูลเนี่ยการศึกษาชัดเลยว่าผู้หญิงเนี่ยทำหมันน้อยลงนะครับทำหมันน้อยลงแต่ มีการใช้ยาการคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวรเพิ่มมากขึ้น กึ่งถาวรหมายถึงแบบ แน่นอนอยากเปลี่ยนกลับมามีลูกได้ก็ อยากเปลี่ยนว่าอยากมามีลูกก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเช่นการ ฝังยาคุมนะครับหรือใส่ห่วงคุมกำเนิดนั่นเองนะครับนะใช่ไหมคือเดี๋ยวนี้เขาต้องใช้คำว่าอะไรอะ อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนประมาณนั้นนะครับก็เลยมีการทำหมันน้อยลงนะครับโอเค แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เขาทำการศึกษาไป เรื่อยๆนะครับ14 ปีเนี่ยนะครับพบว่ามีผู้หญิงเนี่ยนะครับมีผู้หญิงเนี่ยมาขอแก้หมันเนี่ยประมาณสัก 14% นะครับ 14% 14.3% นะก็เยอะเหมือนกันนะครับ โดยใน 14.3% เนี่ยนะครับ เป็นผู้หญิงที่ทำหมันตอนช่วงอายุ 18-24 ปีประมาณ 40% เอาว่าเกือบครึ่งอะนะครับทำหมันตอนอายุน้อยนะครับ ทำหมันตอนอายุน้อยแล้วโตพอเวลาผ่านไปก็มาขอแก้หมันนะครับก็มาขอแก้หมัน ไม่รู้ว่าจะเหตุผลอะไรเช่นมีคู่ใหม่นะครับอยากมีลูกเพิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเค กลับกันนะครับในผู้หญิงที่อายุ30ปีเนี่ยนะครับที่ทำหมันตอนอายุ30ปีเนี่ย ไม่ค่อยมาขอแก้หมันเท่าไหร่ฮะมีเหมือนกันนะครับแต่น้อยนะนี่แต่น้อยนะ โอเค คำถามก็คือว่าเฮ้ยแล้วผู้หญิงที่อายุเกิน40นะครับมาขอแก้หมันเนี่ย จะแก้หมันให้ไหมหรือว่าให้ไปทำเด็กหลอดแก้วเลยดีอันนี้เนี่ยเป็น2ทีมเหมือนโต้วาทีกันบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละอันนะครับเขาบอกว่าการต่อหมันเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับโอกาสท้องเนี่ยค่อนข้างสูงนะค่อนข้างสูง มีโอกาสท้องเนี่ยประมาณ 41% นะครับมีโอกาสได้ลูกกลับมาเนี่ยนะ 5% ไม่น้อยนะครับไม่น้อย อันนี้จากการศึกษาปี 2016 นะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะ แล้วก็โอเคโอกาสท้องเนี่ยนะครับสูงกว่าทำเด็กหลอดแก้วด้วยซ้ำ อันนี้จาก paper นะ สูงกว่าทำเด็กหลอดแก้วในแต่ละรอบด้วยซ้ำโอ้อันนี้น่าสนใจมากเพราะเราคิดว่าทำเด็กหลอดแก้วแล้วโอกาสท้องจะสูงกว่าเนาะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้บอกว่า ทำหมันแล้วเนี่ย แก้หมันแล้วเนี่ยโอกาสท้องสูงกว่านะครับเนาะ โดยที่ข้อดีนะครับของการแก้หมันก็คือคนไข้เนี่ยไม่ต้องเสี่ยงเรื่องท้องแฝดนะอย่างที่เราทราบกันคือทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะเสี่ยงเรื่อง มีการตั้งครรภ์แฝดได้สูงขึ้นนะครับรวมทั้งมีความเสี่ยงจากการที่ได้ยาในการกระตุ้นไข่เยอะเกินไปนะครับคือพอแก้หมันก็ไม่ต้องใช้ยาเพราะไม่ใช้ยาก็ไม่มีความเสี่ยงเรื่องนี้นะครับผมโอเค ส่วนฝ่ายที่บอกว่าทำเด็กหลอดแก้วดีกว่านะครับเขาก็ชูที่ว่าเราสามารถตรวจพันธุกรรม เด็กได้แต่ตอนก่อนท้องด้วยซ้ำนะครับคือทำเด็กหลอดแก้วปุ๊บจะมีการตรวจเช็คพันธุกรรมเนาะว่าตัวอ่อนนี้ดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะย้ายตัวอ่อนที่แข็งแรง เมื่อเทียบกับ การปล่อยให้ท้องเองเราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเด็กที่เกิดเด็กที่ท้องอยู่เนี่ยนะครับ มีความผิดปกติมีความพิการอะไรหรือเปล่าเป็นดาวน์ซินโดรมไหมแน่นอนใช่ไหมเพราะแม่อายุเยอะลูกก็เสี่ยงเป็นดาวน์ซินโดรมซึ่ง จะรู้ได้ตอนไหนก็ต้องรอท้องแล้วใช่ไหมรอท้องแล้วก็ต้องมาเจาะลงเจาะเลือดถ้าสมมุติเจาะเลือดแล้วพบว่าเอ้าลูกเป็นดาวน์ซินโดรมก็มักจะยุติการตั้งครรภ์นะประมาณนั้นนะทำเด็กหลอดแก้ว ก็อันนี้ก็คือ ข้อดีนะครับข้อได้เปรียบเนาะโอเค แล้วก็รวมถึงราคาก็มีรวมถึงราคาเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยแพงกว่าหรือเปล่าต่อหมันเนี่ย แก้หมันเนี่ยทำทีเดียวค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างถูกนะครับค่อนข้างถูกแต่ต้องบอกอย่างนี้คือในอเมริอันนี้คือตามประสบการณ์ของคนไทยนะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยผ่าตัดเขาค่อนข้างแพงไงนะครับมันก็จะมาชั่งน้ำหนักกันแล้วผ่าตัด แก้หมันเนี่ยบางทีก็เป็นแสนใช่ไหมครับแต่ในประเทศไทยก็แล้วแต่โรงพยาบาลหลายๆที่อาจจะไม่ถึงแสนเนาะแต่ทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยโหแสนอัพ200,000ถ้าตรวจพันธุกรรมด้วยก็อาจจะ300,000เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นค่าใช้จ่ายก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ต้องมานั่ง คิดถึงนะครับว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่าเนาะโอเคครับสรุปก็คือ จริงๆแล้วนี่มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าหมอที่ทำผ่าตัด ต่อหมันได้เนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับอันนี้ของอเมริกานะครับ กว่าจะมีหมอที่ต่อหมันได้สักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องเทรนกันเยอะทีเดียวเพราะนั้นก็ ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาเมื่อเทียบกับการทำเด็กหลอดแก้วเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ในนี้ก็มี ตัวเลขเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้คือรายละเอียดเพิ่มนะครับก็จะมีฝ่ายที่โปร ผ่าตัดเนาะกับฝ่ายที่โปรทำเด็กหลอดแก้วเลยนะครับก็สนุกดีครับอ่านพวกนี้ก็ประเทืองปัญญาเนาะ <laughs> โอเคก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่ให้กันฟังในวันนี้นะครับ คุณชยานิตคุณสศิธรสวัสดีครับ คุณไก่สวัสดีครับผม <laughs> คุณณชาณดานะครับ จะทำเด็กหลอดแก้วรอบ2ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ถ้าใจหมอหมอก็ขอดูก่อนว่ารอบแรกเป็นยังไงนะครับดูว่าทำแล้วสำเร็จไม่สำเร็จใช้ยาใช้อะไรขนาดไหนนะครับ ต้องดูประวัติเดิมนะครับ การเตรียมตัวหมอคิดว่าอาจจะไม่ได้คุณแม่อาจจะไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะเนาะเพราะผ่านรอบแรกมาแล้วนะครับแต่สำคัญสุดต้องดูประวัติรอบแรกเนาะว่าเป็นยังไง นะครับ โอเคโอ้วันนี้คนดูเยอะเหมือนกันนะฮะกดไลค์กันเยอะทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับเรื่องอาจจะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับแต่โดยส่วนตัวก็เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ก็มีคิวต่อหมันอยู่ประมาณทัก 4-5 รายแล้วนะครับมาขอต่อหมัน เนาะก็เลยต้องให้คำแนะนำอย่างนี้ไปนะครับและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับสุดท้ายนี้เกือบลืมฮะขอฝาก YouTube Twitter Instagram เว็บไซต์นะครับขอฝากทุกอย่างเลยนะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ